สวัสดีค่ะ เอมมี่มิตซูบิชิสุโขทัยค่ะ วันนี้จะพามาชมกับเจ้า Xpander HEV ตัวใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรใหม่ๆกันบ้างกับเจ้ารถคันนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับรถยนต์ Mitsubishi Xpander HEV ตัวใหม่นะคะ นี่ออกตัวด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า 100% เลยและอีกทั้งรถยนต์รุ่นนี้นะคะ ยังสามารถใช้งานขับเคลื่อนด้วยระบบ EV 100% หรือไฟฟ้า 100% และที่สำคัญโหมดการขับขี่ของรถยนต์รุ่นนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 7 โหมดเลย ลูกค้าสามารถขับเคลื่อนได้ในระบบ normal นะคะ ปกติ รถจะปรับสมดุลของการขับขี่ได้อย่างปลอดภัย สามารถใช้ระบบโหมด EV นะคะ โหมดชาร์จ โหมด mud โหมด wet โหมด gravel แล้วก็โหมด tarmac ได้สมรรถนะในการขับขี่อย่างสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัย อีกทั้งระบบช่วงล่างของรถยนต์รุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับโหมด AYC หรือ Active Your Control ที่สามารถขับเคลื่อนในกรณีเข้าโค้ง รถจะไม่หลุดโค้ง และรถจะสามารถดึงพวงมาลัยกลับได้ทำให้รถยนต์คันนี้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ หายห่วงเลย รถยนต์รุ่นนี้ยังมีออปชันที่พวงมาลัยสามารถปรับเปลี่ยนเสียงเร่งเสียงรับสายรับโทรวางสายได้ที่พวงมาลัย และมีระบบ Cruise Control สามารถขับใช้งานในระยะทางไกลได้โดยล็อกความเร็วที่ 40 กิโลเมตรขึ้นไป ยังมีปุ่มสตาร์ทนะคะ อัตโนมัติ พร้อมกุญแจรีโมท KOS ก็หน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธ iPod iPhone Apple CarPlay Android Auto MM Link ให้มีระบบ Navigator นำทางเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างง่ายดายและมีเบรกมือแบบออโต้พร้อมระบบเบรกออโต้โฮเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะคะ รถยนต์รุ่นนี้ตอบโจทย์การใช้งานของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยังไงมิตซูสุโขทัยของเราก็พร้อมยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ